สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้KORAPIได้นำเคล็ดลับเสริมดวง วิธีการเตรียมรับมือกับดาวมฤตยู ย้ายราศี 7 ปีมีครั้งเดียว ในวันที่ 7 เดือน 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ เพราะเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลค่ะ ดาวมฤตยูย้ายราศี 7 ปีมีครั้งเดียว จะเกิดขึ้นในวันที่ 7 เดือน 7 นั่นก็คือวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 เป็นวันที่ดาวมฤตยูย้ายราศี และถือเป็นวันสำคัญนะคะ โดยในการย้ายครั้งนี้จะอยู่ยาวเป็นเวลาถึง 7 ปีเลยล่ะค่ะ และเราจะมีวิธีการเตรียมรับมือกับดาวมฤตยู ดวงดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงกันอย่างไร รวมถึงการเสริมดวงให้เฮงให้ปัง ในวันนี้KORAPIได้รวบรวมคำแนะนำจากนักพยากรณ์ดวงชะตาชื่อดังทั้งหลาย มาฝากทุกท่านกันค่ะ จากกระแสข่าวดาวมฤตยู ซึ่งชื่อสากลคือดาวยูเรนัส ย้ายราศีในวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 เชื่อว่ามีหลายๆท่านได้ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากนะคะ เนื่องจากความหมายทางด้านโหราศาสตร์ของดวงดาวนี้ สื่อไปในทางที่ให้โทษ คือโรคภัยอาเพศ และการย้ายราศีแต่ละครั้ง ก็ใช้เวลาถึง 7 ปีเลยล่ะค่ะ จึงทำให้ผู้คนที่มีความเชื่อในเรื่องของโหราศาสตร์ และความหมายของดวงดาว ได้ให้ความสำคัญกับปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ค่ะ เริ่มจากหมอช้างทศพรศรีตุลา นักพยากรณ์ดวงชะตาชื่อดัง ได้เปิดเผย4ราศีที่ได้รับผลกระทบโดยตรง จากดาวมฤตยูย้ายราศี ไว้ดังต่อไปนี้ ราศีพฤกษ์ชีวิตต้องปรับเปลี่ยนทั้งเรื่องของตัวเองและงานที่รับผิดชอบ แต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในแนวทางที่ดีขึ้น ราศีพิจิก ดวงจะเปลี่ยนแปลงเรื่องคู่ในเรื่องของความรักหรือคู่สัญญา แต่การเงินยังคงแข็งแรงและมีข่าวดีมากขึ้นค่ะ ราศีเมษ ดวงฟ้าเปิด งานเริ่มเดินหน้า มีโชคจากงานออนไลน์และงานต่างประเทศค่ะ และสุดท้ายราศีตุลชีวิตพัฒนาไปอีกขั้น มีความท้าทายและได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ การเงินเริ่มเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ส่วนการเสริมดวงรับดาวมฤตยูนั้น ในวันที่ 7 เดือน 7 เดือนกรกฎาคม 2565 สำหรับท่านใดที่ต้องการทำบุญเสริมดวง แนะนำการทำบุญเสริมดวงโดยการ 1. บริจาคเลือดหรือโลงศพ ดาวมฤตยูมีความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือ ดวงดาวแห่งความตายค่ะ ดังนั้นการทำบุญเกี่ยวกับความเป็นความตาย จึงถือเป็นการเสริมบุญที่ดีค่ะ 2. ทำบุญกับทางโรงพยาบาล การทำบุญช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วย จะมีอานิสงส์มาก จะช่วยลดความแรงของการย้ายราศีจากดาวมฤตยูค่ะ 3. งดเว้นการบริโภคเนื้อสัตว์ หมั่นกินเจ หรือมังสวิรัติ โดยท่านสามารถเริ่มต้นในวันที่ 7 กรกฎาคมด้วยการทานมังสวิรัติ หรือจะงดเว้นเนื้อสัตว์เป็นประจำในทุกวันเกิดของท่านก็ได้เช่นเดียวกัน 4. ทำบุญด้วยตัวเลข 0 และ 7 เลขประจำดาวมฤตยู คือเลข 0 และดาวมฤตยูได้ใช้เวลา 7 ปีต่อการย้ายราศี ดังนั้นในการทำบุญด้วยตัวเลขดาวมฤตยู เช่น 70 170 700 ก็แล้วแต่กำลังศรัทธา หรือถือเคล็ดเลขเด็ดค่ะ นอกจากนั้นนะคะ โหรรัตนโกสินทร์นักพยากรณ์ดวงชะตาชื่อดังอีกท่านหนึ่ง ก็ได้เปิดเผยถึงเคล็ดลับไหว้พระมฤตยู โดยในวันที่ 7 เดือน 7 กรกฎาคม 2565 ควรปฏิบัติตนดังนี้ 1. ให้ใส่เสื้อผ้าสีขาว ให้ใส่เป็นเสื้อผ้าเก่านะคะ และไม่ให้ใส่เครื่องประดับราคาแพง ถือว่าเป็นการไม่อวดรวยค่ะ 2. ณ เวลา 14:26 น.หรือบ่าย 2:26 น.ให้หันหน้าไปทางทิศใต้ แล้วทำบุญลงศพ 10 บาท หรือ100 บาท ตามกำลังมฤตยู จากนั้นให้ตั้งจิตอธิษฐานว่า ข้าพเจ้า ขออุทิศบุญกุศลทั้งหมดนี้ ให้พระมฤตยู เจ้ากรรมนายเวร และวิญญาณบรรพบุรุษทุกดวง ขอให้ข้าพเจ้าหมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย เสนียดจันไรทั้งหลายที่ติดตัวมาจากแห่งหนใด จงเสื่อมสิ้นหายไป พลิกชีวิตจากร้ายกลายเป็นดีด้วยเทอญ ส่วนการทำบุญเสริมดวง ราศีพฤกษ์ พิจิก มีน และกรกฎ ควรทำบุญลงศพทุกวันเกิดอย่างน้อยเดือนละครั้ง ราศีเมษ ตุล กุม และมิถุน ควรปล่อยหอยขม เพื่อทิ้งความขมขื่นใน 7 ปีที่ผ่านมา ให้หมดสิ้นไป และสุดท้าย ราศีสิงห์ กัน ธนู มังกร ให้สะสมบุญ โดยการสวดมนต์ไหว้พระตามปกติค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ และที่สำคัญต้องใช้สติและความไม่ประมาทเป็นสำคัญ แต่ถ้าหากท่านมีเวลามีโอกาสก็อาจจะไปทำบุญเสริมดวง เสริมบารมีให้ตนเองได้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลทำให้ชีวิตท่านพบเจอแต่สิ่งดีงาม การเงินคล่องตัวเจริญรุ่งเรืองค่ะ หากคุณผู้ชมท่านใดชื่นชอบเนื้อหาสาระ ต้นไม้มงคล ว่านมงคลความเชื่อเหล่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ และที่สำคัญจะได้รับชมก่อนใครนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ